หายความเคารพตรงหน้าไปอ่ะ โอเคครับ
จะเป็นหลักการทรงงานนะคะ ที่จะมีการทำงานต่างๆนะคะของพระองค์ท่านนะคะ ที่เรา
ก็เรียบร้อยเลยเดี๋ยว
เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ โดยมีนาข้าว 30% และน้ำ 30% คือผักสวนครัว 30% และก็ที่อยู่ 10% นะครับ ซึ่งนี้จะเป็นจอทัชสกรีนครับทำให้เราสามารถเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ได้นะครับผม นอกจากเราจะมีนิทรรศการโมเดลแล้ว เรายังสามารถเรียนรู้ศึกษา
จากหลักการทรงงานมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำต่อ เขาเรียกว่าสืบสานรักษาต่อยอดเพราะนี่คือหลักการทั้งหมด ไม่ว่าจะอะไรต่างๆก็แต่ทั้งหมดเนี่ย ท่านต้องทำขยายต่อว่าไอ้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับใครเกิดไปแล้วเท่าไหร่ แล้วก็อนาคตนี่คือการปฏิรูปมันจะต้องทำอีกเท่าไหร่ มันถึงจะถึงเนี่ยเขาเรียกว่าสืบสานรักษาต่อยอดเพราะฉะนั้น ไอ้อันแรกเนี่ยโอเคแหละคือความเป็นมาใช่ไหมลูกใช่ไหม
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตรงหน้า ไปเลย
การกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจิตอาสาปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเราในวันนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแสดงความจงรักภักดีและน้อมพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสร้างและขยายเครือข่ายในครัวเรือนและชุมชนที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอาสาปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราในวันนี้ฐานที่3ความมั่นคงด้านอาหารเกษตรทฤษฎีใหม่
รัชกาลที่ 9 ก่อนเข้าประจำที่ครับ ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้าไปเลย ยกอกอึ๊บ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมใจกันมาร่วมชุมนุมณบริเวณพื้นที่การจัดกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้เพื่อร่วมสืบสานราชปณิธาน ตามพระประสงค์ ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
ถวายความเคารพตรงหน้า ไปเลย ยกอกอึ๊บ
ดีมากดีมากดีมากยอดเยี่ยม ตรงข่าว